อะโหลอะโหลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็วันนี้เราจะ มา รีวิว ตู้ที่ชื่อว่าวิจัยเทคโนโลยีนะครับนะ ก็เป็นตู้ที่รู้สึกว่าแพงแพงสุดละแพงสุดในสามตู้ละ <coughs> เพราะตู้มันสุ่มอะถ้าจำไม่ผิดนะ สิบ สิบครั้งมันสี่พันห้านะมันแพงมากเลยครับท่านผู้ชม แพงสุดๆไปเลย แล้วก็ แพงใช่ว่าจะดีอ่ะ ก็คือแบบแพงแล้วมันก็แบบ อาจจะได้ตัวเต็มไง แต่ว่า แต่ว่าดู rate มันดิ โอ้โห อย่างสุด นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าถามว่าผมเอาเหรียญมาจากไหนนะครับ ก็ผมได้จากกิจกรรมเติมเงินนะครับ รายเดือนนะครับ อ่า ก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับ นี่ได้มา สามสิบ ก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ว่ามันจะคุ้มไหมสำหรับท่านผู้ชมที่คิดว่า สี่พันห้าร้อย เปิดแล้วมันจะคุ้มไหมก็มาดูนะครับ นี่ ผมจะเอาอุราฮาระนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีนะ เอาง่ายๆเลยผมไม่มี เพราะต่อให้ผมเอาเป็นเอ่อพวกตัวที่ผมมีแล้วผมก็ไม่รู้จะปั้นเลยเดียว เนี่ยผมไม่อยากปั้นอ่ะ คือมันยังมันยังไม่มันสุดไปแล้วอ่ะสุดสำหรับผมแล้วอ่ะตัวนั้นอ่ะโอเค แต่ไม่พูดมากแล้วนะ เอ่อ กดสิบครั้งไปเลยนะท่านผู้ชม คือเลขศูนย์กดไม่ แอนแอนแอน อุ้ยวิธีการเปิดโคตรเท่อะไรเนี่ย แล้วก็ <laughs> นี่นะครับก็คิดเอาแล้วครับว่าสี่พันห้านะก็คิดเอาว่าสี่พันห้า สี่พันห้านะ สี่พันห้า อ่ะอีกรอบหนึ่งผมกดได้สามรอบนะ เอามาดูกันอึ๊บ อึ๊บมันก็จะมีอะไรไม่รู้แดงๆขึ้นเฮ้ยมีคำว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ก็ได้ครับก็สี่พันห้านะครับก็สี่พันห้า สี่พันห้าคุณไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับ อุ้ย อุ้ย ก็คิดเอาแล้วครับว่าสี่พันห้ามันก็จะได้ประมาณนี้นะถ้าถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มอ่ะ คือมันไม่คุ้มเลยอ่ะ กดดีไหม อีกรอบไหมไม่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  ไม่กดอีกรอบอะเพราะว่ามัน
火遊び紅姫、
ได้ยากอะคือถ้าสุ่มอะไปสุ่มอันนี้ดีกว่าจริงๆส่วนนี้ผมก็จะดองเอาปู่นะครับก็ง่ายๆเลยปู่
数珠つなぎ。
อ่าเพราะว่าตอนนี้ผมรอนี่เฉยๆนะ
俺は最初からだっちで最初から誰も天に立ってなどいない。
ผมรอปู่ครับกับไอเซนตอนนี้ผมรอแค่สองตัวนี้ส่วนอุราฮาระเนี่ย ได้ยากอ่ะมันได้ยากจริงๆนะ เอาไงอ่ะท่านผู้ชมเปิดดีไหม ล่าอุราฮาระดีไหม ถ้าสุดว่าอยากให้ผมล่าแล้วกันคลิปต่อไปแล้วกันอ่ะถ้าอยากล่าเดี๋ยวผมจะเติมอัดมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะล่าจนกว่าจะได้อ่ะ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอ้โหเจ็บนะเนี่ย นะครับก็ตู้วิจัยเทคโนโลยีจะได้ก็ต่อเมื่อ วี ไอ พี ขึ้นสิบสองนะครับก็จะปลดล็อกวิจัยเทคโนโลยีนะครับ ก็วิจัยเทคโนโลยีข้อดีมันก็มีก็คือการที่แบบเราจะ เราจะสามารถแบบอะไรอะ เลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นเศษหรือตัวละครตัวอะไรก็ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยไม่ใช่ตัวอะไรก็ได้หรอกแต่ว่าเป็นตัวที่มันมีในตู้อะ มันมีระดับ ยู อาร์ ที่ดีนะครับสามตัวมา แต่ก็ไม่คุ้มอ่ะแต่ถ้าได้อันนี้มาก็คุ้มเหมือนกันนะเออได้นะเฮ้ย
縛り紅姫。
โอเคครับท่านผู้ชม ก็ ไม่แค่นี้นะครับวันนี้เดี๋ยว ผม จะมารีวิวตัวนี้ด้วยนะ อุโนฮานะเรสึแต่ว่าขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับมารีวิวตู้แค่นี้แหละง่ายๆเลย ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ